พระพุทธปางวัดราชบูรณะราชวรมหาวิหาร นะครับหรือเรียกว่าวัดเลียบดีกว่า นะครับตอนนี้ประมาณกี่โมงดีจ๊ะ ตีสี่ครึ่งนะครับตอนนี้ เมื่อคืนนอนไม่หลับนะครับ เออก็เลย นัดนะครับ บัดดี้นะครับมาวิ่งกันดีกว่า นะครับนัดกันตีสี่ครึ่งเดี๋ยวจะวิ่ง ระยะสักยี่สิบกิโลขึ้นไปดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยกลับไปนอนต่อนะครับพี่เข้ามาจากสุขุมวิท ส่วนผมเนี่ยนะครับอยู่แถวปิ่นเกล้าขี่มาเจอกันตรงที่สนามหลวงก็เลยจอดรถไม่ได้เขาบอกเขาเป็นห่วงรถมันไม่ได้เสียตังค์ไงก็เลยมาจอดที่วัดเลียบนะครับตรงนี้ เห็นไหม นะครับวัดเลียบ นะครับจริงๆหาเพื่อนทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยไม่ยากนะครับแต่หาเพื่อนที่จะเหมือนกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยากกว่า นะครับเพื่อนที่จะไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับตื่นมาวิ่งด้วยกันนะครับตอนเย็นไปเดินจตุจักรด้วยกันเดินทนอ่ะเดินนานๆแล้วก็ชอบอะไรเหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยจุกจิกไม่ค่อยมี เอ่อเห็นแก่ตัวแล้วก็บอกผลประโยชน์ที่หายากนะครับแต่ผมเจอแล้วนะครับถึงแม้จะมีเพื่อนแบบนี้น้อยนะครับถึงจะมีเพื่อนกินเยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยมีน้อยแต่ก็ดีกว่าไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนต่างวัยนะครับที่น่ารักมากๆนะครับในวัยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด เดี๋ยวมารอพี่แกกัน ตลาด ตลาดปากคลองอะไรนะตลาดดอกไม้ เช้าเช้ามีคุณลุงคุณป้าตื่นมาทำงานขายของกันเพียบเลยครับ ไม่เคยเดินมาไหว้ใกล้ๆเลยครับเดี๋ยววันนี้เดินมาไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินกันดีกว่า นะครับถ้าจะให้พูดถึงพี่นัทนะครับคนที่มาวิ่งกับผมเนี่ย ผมจะบอกว่าก็รู้สึกว่ารู้สึกเสียใจเศร้าๆนิดนึงเพราะว่าพี่เขาเป็นหลายโรคมากๆหนึ่งเป็นมะเร็งเป็นเข่าเสื่อมเป็นมะเร็งปอด นะครับเป็นหัวใจตีบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กลัวว่าเขาจะจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็เป็นอะไรไปหรือเปล่าในระหว่างที่ออกกำลังกายนะครับอยู่ด้วยกันบางครั้งเราก็วิ่งกันแบบยี่สิบชั่วโมงนะครับเจ็ดสิบโลแปดสิบโลเราก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะช็อกแล้วก็ กังวลนะแต่ก็อีกมุมหนึ่งก็เขาตัดสินใจแล้วเขาเลือกแล้วที่จะมาทางนี้เขาทำทุกวันแล้วเขามีความสุข เพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่เคียงข้างเขาแล้วก็ดูแลเขาไปเรื่อยๆ นะครับเพราะว่าเออชีวิตมันไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำทุกวันทำในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ไม่กระทบกับใครดีกว่านะครับอันนี้ก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอก ผมเจอพี่แกละเดี๋ยวผมซูมระยะไกลเลย ปุ๊บเห็นไหมเห็นยังอีกทีหนึ่งปุ๊บนี่ฮะเจอแล้วฮะ นี่ฮะเจอพี่นัทเรียบร้อยแล้วนี่ถ่ายระยะใกล้เลย โอ้โห
ก็ซ้ำๆเนี่ยเพราะเราไม่ได้ดูโมโนแบบ
นี่ใส่เสื้อซิกแพคมานะครับกางเกงซิกแพคนี่นะครับอ่ารองเท้าอีลิทอันนี้ใส่ชุดอะไรครับ
มีกางเกงไนกี้
กางเกงไนกี้เสื้อ
เสื้อไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เสื้อเถื่อนๆตัวสองสามร้อย
ลุยฮะลุยเช้าเช้าตีสี่สี่สิบหก
เริ่มละค่อยๆวอร์มเครื่องไปก่อนถ้าเราไม่ได้หยุดเสียกล้ามเนื้อ
ก่อนเก็บ ส่วนที่หนึ่งฮะสวนสวนอะไรสนามหลวง โอเคบรรยากาศตีห้าคนไม่มีเลย
แต่มีคนวิ่ง
รถห้องน้ำในสวนครับนี่น่ารักคันเล็ก
เอง
ๆเจอคุณลุงฮะนี่เห็นไหมฮะนี่ห้าสิบเจ็ดหกสิบสี่
ให้เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม
โอ้โห
สามสิบสามนี่คือเรียงอายุกันเลยนะฮะวิ่งตอนเช้านะเมื่อก่อนวิ่งกับคุณลุงเดี๋ยวนี้วิ่งกับพี่นัทโอเคครับ
วิ่งไปเลยสายสองแล้วไปกินของโอ้โหของกินนะเป็นร้อยร้อยเจ้า
เปิดเปิดแต่เช้าเหรอครับ
โอ้ยเปิดเจ็ดโมงก็เปิดแล้ว
อันนี้คือสวนสันติชัยปราการนะครับอันนี้คือป้อมอะไรพี่
ป้อมพระสุเมรุ
ป้อมพระสุเมนนะครับตอนนี้ตีห้าสามสิบเจ็ดอ่ะสวนสันติชัยปราการสวนที่สอง
ป้อมพระสุเมรุ
ป้อมพระสุเมนมีประวัติยังไงพี่
ก็เป็นป้อมเป็นด่านคือเมื่อก่อนนั้นน่ะต้องเข้าใจว่าหลายร้อยปีที่ผ่านมาตัวนี้เป็นป่าไงเขาก็เลยมีสร้างป้อมสร้างอะไรไว้อะไม่มีหลายป้อมนะบางป้อมก็แบบทำลายเสียดายมากจนไม่เหลือซากคำว่าป้อมอยู่เลยกลายเป็นตึกแถวไปแล้ว
โอเค
อย่างแถวแถวอะไรสำเพ็งแถวอะไรนะแถวเอ่ออะไรอะวังบูรพาแถวนั้นมันยังมีป้อมอยู่ก็เรียกว่าเรียบร้อยไปแล้ว
หายไปแล้วกลายเป็นตึกไปแล้ว
การตึกไปแล้วเสียดายกาแฟเนสกาแฟโอ้โหนี่โคตรแพงเลยแล้วขออนุญาตไม่ตอบคำถามนะครับขอบคุณ
สโลไม่เป็นไรนี่เป็นตลาดรวมยาง
ถ้าสโลก็ต้องไปตัดไปตัด
อยุธยา มามกันบุรี
สะพานเทเวศ
สองแล้วมิด
นฤมิตตอนนี้หกโมงเช้าครับประมาณเจ็ดกิโลแวะโหลดมะละกอกับแตงโมหน่อยนะครับอันนี้คือตลาดอะไรครับ
ข้างกระทรวง
ตลาดข้างกระทรวงศึกษา
แค่ถามความเร็วก็ไม่วิ่งส่วนตัว คุณคุณนายที่เป็นฝรั่งมันบางทีมันก็ไม่ถูกกันไง ก็ใหญ่ ตอนนี้เราอยู่ที่วังสวนจิตฝั่งซ้ายมือจะเป็นวังสวนจิตรลดา
อันนี้คือสวนจิตรลดา
ใช่เราจะมาวิ่งรอบสวนจิต
อันมันเกี่ยวอะไรกับนมเม็ดจิตรลดาเหมือนกันไหม
ใช่ที่เดียวกัน
โอ้ ที่ขายดีๆ
เกิดมาจากที่เดียวกัน
โอเค
<laughs> จิตรลดาใช่นมเม็ดคือบางทีมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่
อันนี้ไม่มีชื่อเหรอพี่
มีอ่ะแต่ว่าจำไม่ได้
สวนของรัชกาลที่เก้า
พระบรม พระบรมรูปรัชกาลที่เก้า
ตอนนี้แวะกินน้ำนะครับ ขวดที่สองอยู่ตรงสนามมวยเวทีราชดำเนิน นะครับ สิบกว่าโลละ
อันนี้เรือบางกะปิอ่ะ น้ำเล่นไปอะไรอย่างนี้ อะไรเนี่ย
เจ็ดโมงสี่สิบแปดนะครับทะลุพาหุรัตน์ สิบห้าโลเจ็ดหกนะฮะเจ็ดเจ็ดละ
วันนี้เราตั้งใจจะวิ่งประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ ออกมาตั้งแต่ตีสี่นัดตีสี่ครึ่ง กว่าจะมาเจอกันเริ่มต้นกันก็ประมาณตีห้า วิ่งไปถึงประมาณแปดโมง นะครับ เจ็ดโมงเนี่ยกรุงเทพเริ่มร้อนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ work คราวหน้าเนี่ยอาจจะต้องเจอกันประมาณตีสี่ดีกว่านะครับ ขอบคุณอุปกรณ์นะครับ เสื้อจากซิปแพคกางเกงซิปแพค นะครับ ผมชอบสองตัวนี้มากใส่แล้วก็ค่อนข้างสบายแล้วก็ไม่บาดกล้ามเนื้อนะครับ อันนี้คือเราแวะนะครับ มาตรงที่จอดรถเดี๋ยวเราวิ่งไปเยาวราชต่อ
เยาวราชก็มานะครับเดี๋ยวจบที่ซาลาเปาดีกว่า
หน้าสับไส้
ไส้ผักกับหมูแดง นะครับน่ากินมากนี่
ใบเท่าไหร่
เดี๋ยวผมจ่ายให้พี่ผมติดพี่สี่สิบบาท
เฮ้ยมียี่สิบห้า
ไม่เป็นไร เอาพี่เอาหกลูกเลยเหรอ
ได้เลย ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ แดงอันกระหล่ำ
นี่แต่ของทอดนะส่วนมาก
มัน
ดูดิเมนูเจเพียบเลยบะหมี่เห็ดหอมน้ำพริกเผาหมูหมักเจอยากกินอารมณ์แบบหมูทอดอะไรเงี้ย อ๋อมัน
น้ำชามาให้ทาน
ร้านมันเป็นแบบว่า
น้ำชามาให้ทาน โอ้น้ำเย็น
หมูทอดเจครับ นี่ กินกับข้าวถ้ามีข้าวเหนียวนี้ เหมาะเลย แต่ผมไม่ค่อยชอบกินก๋วยเตี๋ยวหลอดไง แต่น่ากินนะ
ท่าทางจะเยอะท่าทางจะเยอะเกินโอ
ฉ่ำฉ่ำ
จะเยอะเกิน
ก๋วยเตี๋ยวหลอดกับพ่อปลาเงี้ยไม่ค่อยชอบกิน
แวะซื้อกับข้าวที่เยาวราชนะครับ อาหารเจเอามากินวันอื่นๆนะครับ ซื้อร้านเดียวเนี่ยแหละ เซนส์ผมมันบอกว่าร้านนี้ต้องอร่อยนะครับ มันมีขายแบบ สิบยี่สิบ ร้านเลยนะ แต่ร้านนี้มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะอร่อยนะครับ ซื้อมาเต็มมือเลย นะครับ ก็จบประมาณ ยี่สิบ กว่าโลมั้ยยี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับ นี่คือภารกิจสำหรับคนที่อยากผอม